รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ ซี ดี นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Panasonic นะครับ โมเดล อาร์ เอ็กซ์ ดี เอส สิบแปด ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ซี ดี เทป วิทยุ นะฮะ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรา เป็นทรงแบนๆนะครับ สภาพสวยนะฮะ มีรอยนิดหน่อยนะ ซื้อความมือสองงดดราม่านะฮะ มีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สภาพแบนๆนะฮะ ด้านบนนะด้านล่างจะเป็นทรงแบนๆนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ สภาพสวย เสาวิทยุแม่ไม่งอ สภาพดี รางฐานสะอาดนะฮะ หูฟังเสียบปกตินะฮะ หูฟังด้านหลัง ใช้ถ่านเบอร์ ดี แปด ก้อนนะครับ ไม่ได้ลองให้นะครับ ไม่มีถ่านนะครับ ถ่านไม่พอ นะฮะ เดี๋ยวทดสอบ ให้ดูทีละอย่างนะครับ ระบบ ซี ดี เป็นระบบ Open Manual นะครับ มันจะดันออกเอง ตอนดันเข้าดันเข้าเองนะฮะ ตอนออกนี่จะ Open จะ eject อย่างนี้นะฮะ ทดสอบระบบนะฮะ เครื่องนี้จะเล่นอะไรก็กดตามฟังก์ชันได้เลย จะเล่น ซี ดี ก็กด Play ตรง ซี ดี อันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฝั่งนี้เป็นเทป เทปก็คือการปิดเครื่องนะครับ จะลองดูนะครับ ดันเข้านะครับ มันไม่ได้เข้าเองนะครับ มันออกเองแต่มันมันเป็นระบบดันเข้าเองนะครับ มันมีแค่ ซี ดี Open เนี่ยนะฮะ ซี ดี อ่านเร็วมากครับตัวนี้นะครับ รองรับ Audio ซี ดี นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ Audio Disc นะครับ อันนี้เป็น Volume นะฮะ ฝั่งนี้เป็นฟังก์ชันเล่น Next Reverse Tuner เอฟ เอ็ม นะฮะ อันนี้เป็นโปรแกรม Random นะครับ อันนี้ตั้ง Sleep นะตั้งปิดนะครับ ฝั่งนี้เป็น H Tone L Tone นะฮะ ตั้งโทนได้นะฮะ สองโทนนะครับ ขออนุญาต Next Track นะครับ Play Pause ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทป อัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ ไม่สามารถเทสเต็มเพลงได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัด ตัวนี้กำลังอัดอยู่นะฮะ อัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ นะครับ เคบวก record นะฮะ อัดจาก ซี ดี เทป เทปเต็มระบบนะ กอซ้ายกอขวาได้ปกติเต็มระบบเลยนะ ลำโพงจะหันขึ้นข้างบนอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะหงายขึ้นนะฮะลำโพงตัวใหญ่นะฮะเสียงดีครับนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปที่อัดเมื่อกี้นะ ก็ซ้ายออกขวาได้ปกติเลยนะเวลาจะเปิดเทปนี่มาปุ่มนี้เลยก็คือปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเทปมันเดียวกันแล้วก็มาเปิดที่เทปมันจะขึ้นเทปเลยนะ เนี่ยฮะแค่จากซีดีสายพานใหม่นะครับไม่หย่อนไม่ยานสภาพดีเลยเสียงแจ๋วเลยนะครับ ตัวเครื่องออกแบนๆนะฮะสวยดีไซน์สวยมากนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะฮะเลื่อนตรงกลางนะครับ
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงมาอธิบายไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มาจูนคลื่นตรงนี้นะฮะเป็น auto detect คลื่นนะเจอคลื่นจะหยุดเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวทดสอบอ่านจากวิทยุลงเทปนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเลขการติดเนี่ยขึ้นไป
Play Record นะฮะ
แพร่ระบาดสูงมากใช่
สูงนะคะ อันที่สองนะคะ
ค่ะ
ยังมีคนจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้บทเรียนจากการ
อ้อ
แล้วก็มาฟังนะครับอย่าลืมนะฮะนี่คือปุ่มเทปกับปุ่มปิดเครื่องอันเดียวกันนะฮะ ส่วนเปิดเครื่องก็คือถ้าคุณจะเปิดอะไรก็เปิดโหมดนั้นอย่างเงี้ย
งาน
นะเทปเทปก็คือปุ่มนี้เลย
ฉะนั้นอันนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ตัวเลขการติดเนี่ยขึ้นไปสูงนะคะ
แพร่ระบาดสูงมากใช่
อันที่สองนะคะ
ระบบวางลำโพงหงายขึ้นหมดเลยนะ
ค่ะ
ยังมีคนจำนวนหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มนะครับ กอซ้ายนะฮะ กอขวานะครับปกติหมดเลยนะครับ
君の行く道は果てしなく遠い。
ระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะเสียงดีมากนะครับ
だのになぜ歯を食いしばり君は行くのか。そんなにしてまで。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ